เฮ้ยปาดคอซะด้วย โอ้ขอดู MVP เกมเมื่อกี้หน่อยครับแซลมอนครับอยู่ไหนครับแซลมอน โอ้ แซลมอนตัวนี้มันดุจริงๆครับ โอ้นี่เลยนะแซลมอนนะ บ้าไปแล้ว มาครับโอ้โหลายเครื่องบินนี่ น่าจะทั่วถึงนะสำหรับเกมนี้ครับ รอดูทีมลงทัพกันสักหน่อย สวัสดีทุกคนนะครับใครที่เข้ามาใหม่พิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะครับผม ใครอยากเข้าร่วมซ้อมยังไงพิมพ์ถามกันเข้ามาได้นะห้องซ้อมฟรีๆนะครับไม่คิดเงินนะครับไม่มีค่าสล็อตไม่มีค่าใดๆทั้งสิ้นครับแล้วตรงนี้ครับมีประเด็นแน่นอนครับเซเวียครับกับลงรักเด็กป.4 แน่นอนนะขอดูเซเวียหน่อยลงมาแล้วครับอ้าวแล้วบ้านเดียวกันกับแบ็กมาเรีย แล้วมอร์ฟินไปเก็บเอายากุซ่าครับโอ้โหไซเบอร์โดนไปก่อนครับ โอ้ทีมงานมอเตอร์โชว์ครับมาเกมนี้บอกเมื่อกี้ตลกมามากพอแล้วเกมนี้ขอจริงหน่อยวะ แล้วเหมือนเจอครับแคสเปอร์ได้ไหม เหมือนจะยังครับ แล้วเข้าไปกันได้ครับตรงนี้ครับ แล้วเหมือนมีปืนกันไม่ครบนะเซเวียครับรีวายยังมาหาปืนแล้วขออนุญาตไปดู ไซเบอร์กับ168นะครับ ไซเบอร์มาสุสานครับเลยเจอนะครับตรงนี้ครับแยกเล่นครับไซเบอร์ครับ กลับไปดูที่เดิม <laughs> แยกกันเล่นนะไซเบอร์ครับเมื่อกี้น่าจะหลงไปโดนครับแล้วตรงนี้โอ้โหข้างบนหัวแพมแพมหัวโผล่โผล่ได้ไหมครับแคทเปอร์เอาแล้วไม่ได้แบ็กมาเรียไปก่อนครับ โอ้โหแบ็กมาเรียนี่คานอยู่ครับบอกโหเพื่อนอยู่ดีเป็นอะไรไม่รู้ยืนไม่ไหวครับแล้วดึงขึ้นมาได้ครับแล้วเอ้าใครไปโดนเพิ่มครับ อีอย่างวะเมื่อกี้เหมือนอยู่ไกลครับแล้ว <laughs> พี่ก้องโดนเพิ่มไปอีกหนึ่งครับสำหรับไซเบอร์ครับ โอ้โห ไปครับกลับไปที่เดิม เดี๋ยวเปลี่ยนปุ๊บโดนยิงปั๊บแล้วตรงนี้ครับสแปมไปก่อนแล้วเราแบบแบ็กมาเรียแล้วแคสเปอร์บอกรอไม่ไหวแล้วโว้ยขอชาร์จนะครับวิ่งชิดบ้านเข้ามามากี่คนครับ มากัน3ครับแล้วทิ้ง แบ็กมาเรียครับ ค้ำไว้อยู่ด้านนอกครับ แล้วเข้ามาแล้วแล้วขึ้นมาตรงนี้โดนต่อไปก่อนแล้ววิ่งมากระโดดยิงครับตรงนี้ครับอย่างสวยครับอีเลนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหงานไวครับถามจริง งานไวของเซเวียครับแคสเปอร์กับอีเลนครับคนละ2 เอาจัดๆครับเซเวียครับ ไปทีมแรกครับหลงรักเด็กป.4 ครับเมื่อกี้ก็ทีมแรกนะรอบนี้ก็ทีมแรกครับ น่าเสียดายครับ หนีฟรีดอมมาเจอเซเวียครับ ตรงอื่นก็ยังทรงๆครับยังไม่มีอะไรครับ โอเคครับมาต่อครับ ตอนนี้เซเวียได้ไป4 kill ครับน่าจะเป็นทีมแรกเลยหรือเปล่าแล้วก็เป็น168นะที่ได้ไซเบอร์มา2 kill ครับ NSC เกมนี้มาครบ4ครับเกมที่แล้วเหมือนจะหลุดไป1คนนะ แต่ยังจบอันดับดีนะครับสำหรับ NSC ครับเกมที่แล้วครับ แล้ว Import ตรงนี้ CU โดนไปก่อนแล้วคีจะสวนแล้วก็ไม่ไหวครับเหลือตาบูคนเดียวโอ้โหแล้วเป็นชาร์ลอตครับมาเก็บคีครับแล้วมาซ้ำโมชีมันได้ครับ1 kill ครับตาบู แล้วดึง CU ขึ้นมาครับ3-2ครับ Import กับ168แล้วเหมือนมอร์ฟินจะเห็นหรือเปล่าครับ เห็นแล้วครับตรงนี้โอ้โหวิ่งฟรีๆน่าจะแจ้งข่าวเพื่อนครับเพราะว่าตะวันอยู่ไกลนะแล้วตะวันจะโดดตรงนี้จะไป อ้อมหลังหรือเปล่าครับตะวัน โดดโอ้โหมาตรงนี้ก็ 2-1 ครับตะวันโอ้โหไม่สวยเลยครับตรงนี้ครับ โอ้แล้วเพื่อนจะเห็นได้ไหมชาร์ลอตก็ไม่แน่ใจว่าจะ น็อกหรือเปล่าผมไม่ชัวร์อ้าวแล้วเรียบร้อยครับ ไอวอลแตกครับโอ้โห ตะวันใจร้อนไปหน่อยครับ พุ่งไปโอ้โห 2-1 เลยนะเมื่อกี้ โอ้โห ได้มา7 kill ครับแล้วเอ้าชาร์ลอตไปน็อกอีกอย่างวะนะ มีใครมาเพิ่มหรือเปล่าครับ ไป1ทีมสำหรับอิมพอร์ตครับ โอ้โห แล้ว EG ไปเก็บเดนายครับ เดนาย โอ้โหแล้วซันเดย์ก็เจ็บเหมือนกันครับ เอมเบอร์เกมเมอร์อยู่ไหนเอ่ยเป็นโพไซดอนครับที่ได้มาเพิ่มนะแล้วเป็นแสนดีที่โดนน็อกสวนมาครับ น่าจะดึงได้ไหมยะเอาแล้วโอ้โหมาโถมาแล้วตรงนี้ครับโอ้ยเป็นเซเวียครับไปดูเซเวียกันหน่อยครับเซเวียนี่ใจเข้ามาแล้วครับเอาแล้วรีวายโดนน็อกสวนมาก่อนครับ แล้วยังไงกดไปแบ็กมาเรีย น็อกหรือเปล่าไม่ชัวร์ครับ แล้วดึงเพื่อนขึ้นมาก่อนแล้วแคสเปอร์ไม่รอครับแคสเปอร์บอกเรื่องผมก็ร้อนแล้วมาซ้ำโพไซดอนไปได้ครับแล้วซ้ำไปอีกตอนนี้ EG ลำบากครับเหลือแค่ลิทคนเดียวครับ ลิทบอกไปแล้วครับไม่อยู่ครับเพื่อนทิ้งครับ โอ้โห เซเวียมาเคมตรงนี้ได้สวยครับ เหมือน EG ไปตัด NSC นะแล้วเซเวียที่เสียงปืนครับเข้าหลังมารวบเรียบร้อยครับ โอ้ตอนนี้7คิวเข้าไปแล้วสำหรับเซเวียครับ แล้วเหมือนมีเสียงปืนอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจากใครครับ เอาแล้วโดนต่อมาตรงนี้ครับแคสเปอร์ครับโอ้โหกระอักเลือดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวตาเอ็กยังแคมป์กันอยู่ที่โรงงานครับ ฟรีดอม ก็ยังไม่เจอใครนะ YLG ครับหอนาฬิกา แล้วเลสโซนลงเซเวียแล้ว XXL หายไปไหนหนึ่งเอ่ยเกมนี้หลุดหรือเปล่าครับ ฟูโตะน่าจะเป็นฟูโตะนะยิงต่อเซเวียเมื่อกี้ครับ ไม่ธรรมดาทีมนี้เมื่อกี้โอ้โหแซลมอนนี่ โอ้ของจริงบอกเลยว่าของจริง ต้องตัดนะโอ้โหช็อตเมื่อกี้ต้องตัดเลยบอกเลย เอาจัดๆครับแซลมอนครับโอ้โหเหมือนแบบมันดูดหัวทุกเม็ดเลยทุกเม็ด เอาเรื่องครับ NSC ครับแคมป์อยู่ที่หอคอยหน้าหอนาฬิกาครับแล้วเหมือนเดทแยกไปเล่นบ้าน ด้านบนวิภาสกิครับคนเดียวครับโอ้โห ใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย แล้วเหมือน168จะดันเข้ามาครับ แล้วซ้ายขวานี่เหมือนจะมีของแข็งรออยู่ทั้งคู่เอาแต่เซเวียดันมาที่หอนาฬิกาแล้วตรงนี้ครับเหมือนจะล่าคิวครับเซเวียมาดูรีวายกันหน่อยครับ เหมือน YLG จะอยู่นะ ที่หอนาฬิกาตรงนี้ครับแล้วหยอดเดทไปแบ็กมาเรียแล้วเหมือนเห็นแล้วว่าซ้ายมีโอ้โหแล้วออกมาปาดกับแบ็กมาเรียครับ แล้วข้างหน้าก็มีอีกแล้วกดไปอีกหนึ่งน็อกครับสำหรับแบ็กมาเรีย แล้วซ้ำยังไงดีแล้วซ้ำมาลายไปอีกหนึ่งครับแคสเปอร์ อ้าวแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับจอแดนคนสุดท้ายของ YLG ครับหมดทีมโอ้โหเซเวียมาดุครับเกมนี้ โอ้โห11 kill เข้าไปแล้วครับ แคสเปอร์คนเดียวจัดไป4ครับอีเลน3ครับรีวายกับแบ็กมาเรียแบ่งกันไปคนละ2โอ้โหมาเหมือนกันครับเซเวียเกมนี้แล้วชาลอตไปเก็บเดทว่าแล้วโอ้โหเดทเล่นเสี่ยงเกินไปครับ แยกกับเพื่อนไกลเกินนะเดทครับ โอ้โหเสร็จ168ครับ8 kill แล้วตอนนี้ โอ้โหแบบแยกเกินไปครับสำหรับเดทนะเพื่อนอยู่หอคอยครับแล้วตัวเองไปอยู่บ้านในมิบาสกิครับ โอ้โหเกินครับ ฟูโตะครับยังไม่ได้ปะทะอะไรกับใครครับ แต่ยังอยู่ครบ4ครับตรงนี้ ฟอร์ซี่ครับ XXL for Team ยังไม่ได้เข้าวงกันมาครับแล้ววงจะไปโซนเดิมหรือเปล่าครับคล้ายๆเดิมนะ วงคล้ายๆเกมที่แล้วครับ24 คนครับตรงนี้ แล้วเหมือนมีเอ้านะอย่างนี้น่าจะมีประเด็นครับแล้วเหมือน เป็นแบ็คหรือเปล่าที่ยิงกดไปครับ ด้านในโรงงานตรงนี้เป็นเดลต้า X หรือเปล่าใช่ครับ เดลต้า X กับฟรีดอมครับ แล้วบูโน่เนียนขึ้นมายังไงดีเบาๆเดี๋ยวเขาได้ยิน อย่าเสียงดังยังไง บูโน่ยังหาอยู่ครับ แล้วเลเจนด์ ใครจะเจอใครก่อนครับโรงงานตรงนี้ครับ เอาแล้วใครขับรถบูโน่บอกเอางงเฮ้ยไปยังไงวะน่ะโอ้โหเนี่ยรอตั้งนานครับ โอ้เดี๋ยวตัวเองขับรถออก เลเจนด์ออกมาตั้งหลักด้านนอกครับ แล้วเหมือนจะเริ่มเปิดแล้วครับสำหรับฟรีดอมครับเอาแต่แบ็คโดนน็อกไปก่อนตรงนี้ครับมุมเปิดมากไปหน่อยครับโหด้านนอกเขาเยอะนะโหแล้วจะ ข้ามไปชุบยังไงครับอย่างนี้ครับแล้วรู้กันมีไปซ้ำแบ็คจากเกมครับแล้วจะ ยิงที่สโมกมันบัง บูโน่ครับเห็นแล้วอุ้ยจะยิงไม่ทันครับตอนนี้เหลือกัน3คนครับฟรีดอม ไก่นะครับ เป็นฟิกเซอร์นะครับอยู่ไกลครับเล่นบริเวณหอคอยนะ ฟรีดอมนิ่งครับอยู่ด้านในครับไม่รีบออกไปเอาคืนให้เพื่อนนะครับ เพราะออกไปค่อนข้างเสียเปรียบครับเขาโอ้โหโซนรอกันแล้วนะด้านนอกครับ โอ้โหขออนุญาตไปดูทางด้านอื่นกันบ้างครับ เซเวียแคมป์ก็อยู่ในหอนาฬิกาครับแล้ววงกำลังจะอัปเดต XXL มันจะดันเข้าโรงงานเหมือนกันครับ ฟูโตะมิบาซากิครับตรงนี้แล้ววงกำลังจะอัปเดตไปที่เหมือนเดิมปะเนี่ย โอ้เข้าหอนาฬิกาอีกแล้วครับวงที่แล้วเลยหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้เซเวียน่าจะยิ้มยิ้มครับแล้ว168มาแจมที่โรงงานเพิ่มครับ ชาลอตบอกโอ้โหเสียงปืนแบบมันน่าอร่อยแต่ที่ไหนได้มี2ตี้นะครับตอนนี้ครับ มีทั้งฟรีดอมทั้งเดลต้าเอ็กเลยนะข้างในครับ โอ้โห จะเข้าไปติดกับหรือเปล่าครับ168สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะผม ใครสนใจจะลงห้องซ้อมนะครับพิมพ์ถามกันมาได้นะห้องซ้อมฟรีๆนะครับแล้วเป็น168ชาลอปครับไปเก็บสมใจเฉยยอมใจครับโอ้โหตอนนี้ฟรีดอมเลยแค่2คนเท่านั้นครับ อุ้ยแล้วเหมือนเห็นอีกหรือเปล่าโอโน่ไม่ได้ครับ แล้วโซโลก็ยังกดอยู่ด้านบนครับ โอ้โหมาเนียนๆครับชาลอปครับโอ้โหคนเดียว5คิวนะตอนนี้ โอ้โหเอาเรื่องครับ2คนก็เสี่ยวได้ครับ168เอาแล้วใครมันขับรถตรงนี้ครับซันเดย์ยิงกดไปโอ้โหยังไม่น็อกแต่เขามาชาร์จเลยครับเอาสวยหรือเปล่าโคลาซอนกระโดดรับอยู่ตรงนี้เอาแต่โคลาซอนได้ครับ แล้วหยอดเดทไปแต่มีไกลๆยิงต่อให้อยู่ครับโอ้เจ็บเหมือนกันครับโคลาซอน แล้วเอาไกลๆก่อนเลยครับยิงได้ใช่ไหมยิงได้ใช่ไหมแล้วเรียบร้อยครับเอาหมด ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> หมดคำเดียวพอโอ้โหเป็นฟูโตะครับมาเคลียร์ตรงนี้ได้ครับเป็นชัดอัพครับเก็บ2แล้วตรงนี้กลับตัดภาพมาครับเรียบร้อยครับ168ครับโดนฟรีดอมเอาคืนแล้วฟรีดอมก็ น็อกครับน่าจะเป็นเดลต้าเอ็กยิงแจมมาแล้วเรียบร้อยครับเป็นฟิกเซอร์รอรับอยู่แล้วครับตรงนี้ครับ หวังคนเดียว2ครับ โอ้โหวงโคตรจะเหมือน ตาที่แล้วเลย โอ้16คนสุดท้ายตอนนี้ครับฟูโตะครบ4ครับ XXL ยังเหลือกัน3คนครับ มีคนหลุดไป1นะเกมแรกเป็นสายหนึ่งพี่จะจับ เป็นฟูโตะครับฟูโตะแชมป์นะเกมแรกนะครับ โอ้โหแล้วบอกเลยว่าช็อตสวยนะครับน้องโมด เอาจัดๆนะสำหรับแซลมอนครับ ต้องไฮไลท์แล้วล่ะบอกเลยตัดให้นะครับ แล้วเดลต้าเอ็กกำลังจะขับรถเข้าวงตรงนี้ครับ เอาแล้วไกลนะเหมือนโดนใครยิงต่อโอ้โหตรงนี้แต่ว่าลุกแอดบีกับเลเจนชิดเข้ามาแล้วครับ แล้วมีคนรอต้อนรับอยู่ยังไงดีเอาเค้กมารับหน่อยไหม แล้วยังไงครับ ลูกแอดบีกับ เลเจนแต่ลูกแอดบีเข้าบ้านมาแล้วแล้วมันรอไม่ได้แล้วอยากยิงอยากยิงแต่ยังไม่ขึ้นครับ เพื่อนกระชากคอเสื้อไว้อยู่ตรงนี้ แล้วขึ้นมางานแล้วแล้วรีบไปเก็บฟอร์ยูแล้วเลเอาลูกแอดบีครับโอ้โหไม่ เลเจนเลยแบบแล้วโอ้โหแล้วเป็นไกลนะโดนซ้อมจากเกมครับ โอ้แล้วตรงนี้เหมือนจะเคลียร์ได้หรือเปล่าครับเป็นเซเวียครับหายไป2ครับ เหลือกัน2คนเท่านั้นครับรีไวกับ อีเลนครับ เดลต้าเอ็กเสียกายนะไปตรงนี้ แล้วลิสคนสุดท้ายครับโดนฟูโตะครับเกี่ยวจากเกมครับตอนนี้เหลือกัน4ทีมครับ XL4 ทีมยังเหลือเศษเป็นฟอร์ซี่โอ้โหมันวงตาที่แล้ว วงตาที่แล้วเป๊ะเลย ใช่เลยเนี่ย ใช่ป่าวะใช่แหละ ใช่ป่าวะ ฟูโตะเก็บยาวๆไปรอเชียร์ครับได้เลยครับน้องโมด เกมนี้ก็ยังมีลุ้นนะฟูโตะนะครับเพราะเหลือคนมากสุดนะแต่ว่าเดลต้าเอ็กซ์3คนก็ประมาทไม่ได้ครับ เช่นเดียวกับเซเวียครับ เซเวียที่12 kill เข้าไปแล้วแล้วรีไวล์โดดลงมาตรงนี้โอ้โหเกือบน็อก แล้วฟูโตะไปเก็บฟอร์ซี่คนสุดท้ายครับออกจากเกมครับเอ็กซ์ฟอร์ทีมครับแล้วยังไงดีโอ้โหดักอยู่หน้าวงตรงนี้ครับฟูโตะบอกเลยว่ายิ้มหวานครับ โอ้โหมาดักอย่างนี้แล้วเลเจนด์โดนน็อกไปแล้วฟิกเซอร์จะออกเขารอรับอยู่ยังไงดีแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเหลือแค่มีคนเดียวไม่รอดครับโอ้โหเป็นฟูโตะ double แชมป์ครับ โอ้โหเอาจัดๆครับวันนี้ก็ฟูโตะครับ โอ้โห2แชมป์เข้าไปแล้วครับ เอาเรื่องครับฟูโตะ อุ้ย ไม่ธรรมดาครับทีมนี้ครับ โอ้โหยิงไปทั้งหมด7 kill ครับแต่ว่าจัดไป2แชมป์แล้วครับสำหรับฟูโตะครับ โอ้เอาจัดๆครับ ที่2เป็นเดลต้าเอ็กครับโดนดักอยู่หน้าวงครับไม่ไหวครับฟูโตะเข้ามาโซนรอเรียบร้อยครับ เก็บไปทั้งหมด6 kill ครับสำหรับเดลต้าเอ็ก ที่3เป็นเซเวียเซเวีย12 kill ครับ โอ้โหยิงเยอะจัดๆครับเซเวีย ที่4เป็น XL4 ทีมครับเกมนี้หลุดไป1คนครับไม่ได้ kill ครับจบอันดับ4มาครับ ที่5เป็น EG ไม่ได้เกมเมอร์ครับ2 kill 6เป็นฟรีดอมครับฟรีดอมได้มา2 kill เหมือนกันครับ7เป็น168ครับตีมอเตอร์โชว์ของเราครับโอ้โหยิงเยอะครับเกมนี้ซัดไป9ครับ8เป็น NSC ครับไม่ได้ kill ครับ9เป็น YLG ครับ10เป็นImport ครับ Import ได้มา2 kill จากต้าบูครับ